อ้าว
เอ้า บ่าวคำไพจะเห็นยัง
โอ้ยมีหยังกันนี่ฮะ
โอ้
โอ้ในห้องเพลงบ่นี่ฮะ ใช่จ้ะคือบ่ห้องจ้ะ สบายดีเด้อ
บ่สบาย
หากะสิลงดำได้ให้เดียวนี่บ่
โอ้ได้สี่ไอเลยเด้
มื้อนี้ได้ไว้อีดีซะนี่ฮะ
เพิ่นมาแบบเชิดชาติเนาะ
อืม พากันกินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้
พอดินตะกร้าดิมัน
เออ ป้าพี่น้อง ฝนตกมือมือนั่นแนวนี่เนาะที่ว่าบ่าวกับไผบอกให้น้อง เตียเพิ่นตกกาไว้พี่น้องเอ้ยมันกล้าเพิ่นตกไว้แต่มื้อนั้นบ่นี่เนาะเพิ่นบ่ทันเอาไปเนาะ สงสัยย่านแม่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นก็กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง หมู่เพื่อน ป้าลุง เอฟ ซี เนาะ บ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะ เบิดสุขูสุคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพ บ่าวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ มาพบพ่อกับบ่าวคำไพก็อยู่ที่บ้านน้องลูกปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะบรรยากาศพี่น้องท้องฟ้า ครึ้มบ่พี่น้องคือสิตกอยู่เนาะ มื้อนี้ก็มาหาทางลูกปลาเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิดำให้ดำนาอยู่นี่เนาะ พูดแหละพี่น้องอยู่ทางลุ่มพู้นเนาะเพิ่นดำนา บ่าวไผสิเอาอันก้านี่ลงไปให้ทางน้องลูกปลาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ปลาไว้แบบนี้ นี่พี่น้อง ปลาไว้ เทิงแบบนี้ยันมุดขึ้นมุด มุดแดงไฟมุดแดงดินขึ้นนะพี่น้องเดี๋ยวมันสิครบ กัดเวลาเขาดำเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยก่อนจะเข้าไปหา เนาะก่อนจะไปหาทางลูกปลากะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวคำไพได้ทำคลิป ใหม่ๆเนาะ ผมมีกำลังใจอะไรพี่น้องเอ้ย มาทำคลิปถ่ายคลิปไหนเนาะถ้าหากว่าบ่าวคำไพว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี เบิร์ดทุกๆท่านพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องว่าลายเนาะเดี๋ยวสิว่าโอ้ยว่าจะพาไปบ่ไปจักเทื่อว่าซั่นเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปก่อนเอามากล้าไปพร้อมได้พี่น้องเอ้ยนี่ เอาไป เอาสามารถไปไปสามารถพ่อเนาะ อ่าพี่น้องไปนี่ ไปดำน้ำกันพี่น้อง น้องลูกป่าเพิ่น มื้อนี้ อยู่ลุ่มพู คือสิมี บ่าวถาบ่หรือไผ หรือว่าจังไดพี่น้องเอ้ย ลงไปก่อน ฝนตกอยู่พี่น้องเอ้ยทางนี้ มื้อน่ะ เพราะว่ามื้อวานนี้บ่าวกับไผบ่ได้มาเนาะบ่าวกับไผก็ออกไปจอบให้จอบหน้าพี่น้องเอ้ยมื้อวานนี้ เพราะว่าออกไปมื้อนั้นก็เห็นหูมันน้ำลุน้ำหัวแหละก็ย่านว่า ฝนหน้าตกย่าน เขาหน้าแห้งพี่น้องเว้ยก็เลยออกไปจอบนาเมื่อวานเพราะว่าทางบ้านบ่าวกับไผ่บ่มีฝนตกได้พี่น้องเว้ย สองสามมื้อแหละบ่ได้ตกเนาะ บัดนี้คือสิยังบ่หลายพี่น้องเว้ยบัดนี้โอ้ ยังตะกะ กับยัง สองสามไห้นี่ มื้อนี้คือสิได้หลายไห้อยู่มื้อนี้ เพิ่นดับเมื่อวานนี้ได้หนึ่ง สองสามสี่ห้า ห้าไห้ มื้อนี้หากสิเริ่มลงบ่นี่ ได้หาให้เมื่อวานนี้ให้ใหญ่เติบ ถือว่าบ่ ดำตอนแรงบ่หรือว่าคนบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยหากหลายผู้หลายคนอยู่เด้ นี่ เอ่อตกพี่น้อง สบายดี เบิร์ดสุขุสุคนสบายดีน้องมุกสบายดีบ่าวทา
ดีเอ้า
อ้าว
บ่าวคำไพจะเห็นยัง
โอ้ย มีหยังกันนี่ฮะ
โอ้
โอ้ในห้องเพลงบ่นี่ฮะ ใช่จ้ะคือบ่ห้องจ้ะ สบายดีเด้อ หากะสิลงดำได้หายเดียวนี่บ่
โอ้ได้สี่ไอเลยเด้
มื้อนี้ได้ ไว้ดีซะนี่ฮะ
เพิ่นมาแบบเชิดชาติเนาะ
อืม พากันกินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้
พอดินตะกร้าดิมัน
เออ
อืม หาตะกร้าบ่อยน่ะ บ
ตะก่ร้าที่มามื้อนั้นเนาะ
โอ้ตอนเฮาลงตอนนั้นหาได้เลยเนาะ
อืมพี่น้อง น้ำนี่ฝนตกบ่บ่แห้งปานใดเนาะ
เอ้า ตัวนั้นคือ
เนี่ย
ผมพอดี
อ้ายอากาศน้อยแห้งนี่เนาะ อืม
ดำที่แท้น้องเตี้ยนี่
พอเพิ่นนำที่ดีของเนาะ
เนาะ
บ้านเฮานี่
คันว่ามันขึ้นนี่กระปูงามโค้งไปยากเลยนี่
อืม
เออ
ค่ะ
คันดำที่ก็ยังแล้วไว้
บ้านอันว่าอยู่บ้านอ้ายน้องปลา ลำ
ถอนก็กลางอีกบัด
แม่นมันอันนั้น
นอก น้ำมันหลาย
มันนั่นแล้วน้องปลาเอ้ย
ทุกคนเป็นนักคู่
ลำที่มันนั่นแล้ว
มันหน่อยคนบ่
อืมมันหน่อยคนเลย ลำห่างมันคือบาบาบลงบัดนี้
อืม
สิบ่ได้เขา
อืม
เนาะ
ลำที่ได้กลางลำห้ามได้ห่วง
หาฟังไหม
เพิ่นว่าหมากใหญ่เด้เขาว่าเฮาดำห่างหมากมัน
เออ หาคือว่าได้บักคำไพ
ต้น
แบบว่าเพิ่นนาโคกเด้
อืม
โคกกับบ่โคกบ่ได้เลยเนาะนี่
แม่น
อืม
ธรรมดาอยู่
เอาแบบเพิ่นเป็นนาโนนเด้บ่ฐานะเพิ่นบ่เพียง
อืม
น้ำเพิ่นบ่เพียง
เขาแจกมานี่ได้สี่ให้เลย
ไวเนาะ
เมื่อวานนี่
มื้อแลงนี่เพราะว่ายันแกล้งอยู่นำมื้อนี้นะ
เมื่อวานนี้ได้จากให้จ้ะเมื่อวานนี่
ดำต้นแรงได้สองเด็ก
อืมวันได้สอง
ว่าวันตอนเช้า ลงก้าตอนเช้า
อื
ไปส่งให้
ม
ป้าตัวไวดีเนาะของตาเพิ่นมีแต่หญ้ากะ
บืนนี่เพิ่นว่าลุยแล้วเด้อบืนนี่
มื้ออื่นนี่ คันว่าย่างก็เดินเนาะ
แม่น
เพราะว่าน้ำบ่มี
จักลุงนะมึง
ปลากำไพ ลองมึงแม่นี่
เอาแม่เจ้าน่ะ
ลองลงไปดิดน้ำนองมึงดูค่ะ
บ่ได้เอาชุดลงตมมานะมื้อนี้ฮะ
โอ้ยบ่มี
ข่อยลงเดี๋ยวนั้นมือน่ะ
คันเอาชุดลงตมมานี่โอ้ยบ่ต้องห่วง
ถ้าบนลงกระยาได้ได้ดีพูดถับลงน้ำกันอยู่เดิน
อาชีพข่อยอยู่แล้ว
อืม
เออ
เพราะว่า
มันจังบ่ได้ลงตรงที่น้องปลา
อาชีพข่อยก็เป็นชาวไร่ชาวนาอยู่แล้วนะ
เออ
คันมีชุดลงตมนี่บ่ย้าน
อืม
เฮ็ดได้เบิดทุกอย่าง
หามาซะน้องเตี้ย <laughs> สิลงตรง
หาได้เตี้ย
หามา
เยียบเยียบ
เรื่องเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่โอ้ย
ชูลงจมไม่ได้ต้นมันจะกบไปเล่นเลย
นั่นน่ะ
ขาดอยู่เลย
ข้างแน่บ่น้องเตี้ยข้างแน่บ่
อ้าย
ว้าว แม่แนวอยู่บ่น้องเตี้ย
นี่
อย่าให้น้องอมยิ้มได้เว้า
โอ
นั่นเด้หัดตัวนั้นก็ได้ทักกูเด้
้
นั่นน่ะผู้เว้าให้ยาวยาวอยู่หั่นน่ะ
อันนั้นมันหุ่นไลกาละวะนะ ไปเอาอันนั้นของเพิ่นกับผู้แห้งแหละ
น้องบอกว่าเศร้าก่อนก็ได้วะ
อืมบ่กล้าแล้วเนาะ
ดำได้จะคอยใช้ก็ได้
เยียบเยียบ โอ้ยาวดีเนาะให้หนึ่ง
พายจะดำแล้ว
โค้งเขาพูดเลยเนาะนี่
อืม
ปกติผู้คุณฮอดผู้
หายาวแบบนี
ฮอดเฮือนเล้ย
เอาเพื่อนเลย
เดี๋ยวมันยาวไปละขั้น
โหโหเนาะงามผ่อนเพื่อนเลย
หายาวแบบนี้ป้านเครื่องนี่โย
ทางได้ใช่เนาะ
แล้วก็ป้านแต่ก่อนก็พูดแล้ว
คันว่าป้านเครื่องเครื่องอีกนี่ น้ำนี่สิถึงคักอยู่เนาะ
แม่นแหละ
อันนี้บัดเพื่อ น้ำสิถึงทางนั้นบัด ทางนี้บัด
ท่วม
ถ่วมกาน้อยบัดนี่
แม่น
ทางนั้นบัดหญ้าโป่งบัดนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยนานูน
นี่
เครื่องนูนเครื่องค่อย
นังเอมันนี่
เว้ากันหน้าบ่เพียงเนาะ
อืม
คนบางๆมีความสุขอีก
ฮะ
ฮะ อ่าได้ยินนะ
เว้าหยังลูกป่าเว้าเว้าเรื่องเว้าเรื่องอ้ายบ่คือว่าชุบชิบชุบชิบกับน้องเตี้ยอยู่
แม่นว่าเรื่องมาคำบาบาตลกอะไรฮะ
อะไรสายาใหม่เลยปะ
บ่เห็น
โอ้ยตลก
มาดำนาซอย
ก็ต้องมีตลกนั่นแหละว่ามันจึงม่วนจึงเฮจึงฮาคลายเครียดไผสิโศกเศร้าเงางอย
มาอย่าตลกนะบาตลกเอ้ย
มันบ่ม่วนเด้เนาะ
แม่น
ท้องยังหมูหัวฮะ
บ่มีการเว้า การคุยกันเว้าให้กัน นัวหัวม่วนมีแต่ตึงเครียดแล้วก็ ห้วย
น้อยเลย
หน้าฮุบหน้าเหี่ยวแล้ว ห่านกดน้ำก็มีน่ะน้องเตี้ย
อยากลอยน้ำ
อัดอัดหูแม่น้องเตี้ยอัดหูแม่ดำนาน่ะ <laughs>
คาหูบ่
คำว่าอัดหูมันพูได้กลนขึ้นมาได้นี่ ไวดีพี่น้อง
ถ้ากล้าอันใหญ่นี่
อยู่หน้ามือ
อยู่มีแต่คนไวๆเด้ อันอยู่เรือนน้อง
อืม
หลุดกดเก็บขี้ดินตะกร้าขี้ดินแก่ก้อนทอยัง
ปลาพุ่นเนาะ อันนี้มันกล้ามันน้อย กำน้อยเพราะฉะนั้นลำแห้งยังคอมันหัก
น้องเตี้ยนี่เฮ็ดเวียกไวเนาะกับน้องปลานี่
เอาไปไว้น้องเตี้ย
เมื่อ
เพราะว่าน้ำมันเพิ่นจากเบิดแล้วน้องปลาน่ะ
บ่ได้จองเพิ่นเป็นน้องไผ่กันนะเฮ้ย อ้าว ไปแล้วบ้านนี่
เพิ่นมีนั่นนะ
ลบมาก่อนกว่านะว่าจองน้องไผ่แล้วไปเลย
เพิ่นมีน้องทรายได
น้องไผ่นี่เนาะ
เออน้องเตี้ย
ไปไว้น้องป่าน้องเตี้ยน้องติ๊ก
โนค่ะ
ไปไว้ เดี๋ยวดับน้าแล้วสิมีอันติ๊บให้
โอ
งา
ขนำไว้ได้
้ย
เออ
เหยียบน้องปลา
ลุยไหมป้า
ใบเก็บกาแฟเท่านั้น
พอได้ซื้อบัตรเติมเงินดอก
เอามาให้ก้อนยังไม่ไหว
โอ้ย กะ
อ่าลึกน้องเตี้ย
มีแต่เอาดำไปไว้โลด
อืม
ไปไหมป้า
เหยียบเหยียบ
อย่าเล่าติด
เดี๋ยวก็สิให้น้อง น้องติ๊ก น้องติ๊กน้ำเอา
บอกกันไปว่าสิมีรางวัลให้
เอา แมนสิมีรางวัลให้ ดำไปไว้
เราเป็นทหารแหงเลย
แมนแล้วก็
เป็นทหารแหงเลย
แล้วก็น้อง น้องตั้มบ่น้องต้อมบ่น้องหยัง ใช่ล่ะ
ไปนา
ใช้ใช้น้องต้อมนะ
ไปนา
ไปนานแล้วแล้ว
ข้าวต้อยนะต้อย
ไม่บาต้อยบ่
บ่าวต้อมเหรอวะบ่าวต้อยหรือบ่าวต้อมวะ
บ่าวต้อยอ้าว
เอาไปสิฮู้น้ำเจ้าวันนี้เจ้าใช้ไผสิรู้น้ำบาต้อยหรือบ่ต้อง
เอาต้มแล้วไปนาเซเร็ว
ไปนาซีแล้ว
โอ้เป็นมาสิแล้ว
ไก่บ่นี่
ไปแล้วพาคำใจ
ผู้ ผู้นั่นตะกี้คือบ่เคยเห็นบ่หากะมาบ่
เอ อ
มาช่อยลูกหลานนี่แหละ
เออเพิ่นมาซอยบ่
โอ้
อืมผู้ใส่หมวกลายน่ะ
ลูกหลาน
อย่าว่า อย่าว่าเพิ่นพักการมื้อนี้
อืม อันผู้อันกินนั่น ผู้กินลาบตับคุ้ยหันตะว่านะ
แม่เมื่อแล้วนะ
ผู้
เมื่อแล้วกูกินลาบตับ
ผู้อันว่าเหตุงานอยู่เวียงตอนนั้นเพิ่นเมื่อละบ่
เมื่อแล้ว
เมื่อมือใดมาเมื่อนั้นก็เห็นอยู่
วานนี่ก็มาอยู่อยู่เพื่อนมันนี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียกมา อันตามเมื่อได้ก็เงยพร้อมกันในมาได้ยิ้มใส่กล้องเลยเด้อ
อืม
เด้อหนึ่งสองสามอย่าลืมเพื่อนบอกเด้อตามเมื่อได้ก็เงยขึ้นมาแล้วก็ยิ้มใส่เด้อ
โอ้ยดอก
หนึ่งสองสาม
เหยียบเหยียบ
ยิ้มไปยิ้มมาที่ตกไม่ไป
พี่นี่ได้คนไหนให้ด้วยกินตัวจะหอยเนาะ
ผู้ที่อันมา เฮ็ดอันก่อสร้างเฮือนลูกปลาที่มาที่เวียงหั่นแล้วเมื่อบ้านแล้วบ่
นั่นเด้
อันนั้นแหละขอยถามว่าแม่นบ่เพิ่นว่าบ่แม่นว่าเมื่อแล้ว หากข่อยว่า
เอ้า
ข่อยว่าเราตัดทรงผมใหม่ข่อยว่าจะคืออยู่หาก
บ่จื้อเพิ่นบ่
บ่จื้ออยู่หากข่อยจะแกล้งถามน้องกัน
ว้าย
ติ๊กเบิ่งได้ บ่จื้อจังได๋บ่ได้มาแต่วานนี้
อ้าวกันนี่เด้อายเอ้ยเตี้ยนี่
อืม
อืม
เจ้า
เออก็ผู้กินตับกล้วยให้แหละ
มันมีสองคนตะพาย
ข่อยก็เลย เว้าไป ว่า สิคืออันน้องติ๊กเพิ่นว่าเมื่อบ้านแท้บ่วะ
ยันว่าหมู่มันฮัทอ้ามือน่ะไปกินสองคนเนาะ ไปกินคนเดียว
มาพูดดูเมื่อบ้านบ่
ว่าแต่ย่านให้ตับควายวะเนาะ
กินตับกล้วยป่าได้
อืมควายป่ามันใช่น่ะ
ว่าเป็นตัวอย่าง
กระโตกระหาบ่เห็นเห็นแต่ตับข่อยรถ
อือฮึ
อย่างเด้บาดนี้วะ
ใบโบก
บ่เคยเห็น
เออ
ใบโบกเพิ่นเอิ้น
อืม อ่า
ก็กำลังสิสืบถามยังไงได้กี่นี่
ตับกล้วยป่าเพิ่นเฮ็ด
กล้วยปลามันจะใช่ไหม
โคมอำลำเพิ่นว่า
คิดว่าควายป่าเขามีบ่วะเนาะ
เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์ข่อย
ทางนี่บ่เคยหมกนะเจ้าค่ะ
เออประมาณนั้นแหละ
แล้วก็ใส่กลางอีกต้นหนึงเดียนเดียงกันจักสองสามต้นเออทำนั่นแล้ว
โอ้ยเราทางก็
อืม
กลออกกะกงหนึ่งกะพอดี เอาพาประธานลงรุ่น สูงสองเมตรนะนั่งได้สบาย นาจะข่อย สั้นกะ ขนาดที่ซ้ำนี่ป่านนี้ยังบ่แล้ว ดำห้างแล้วจังแล้วไวมันหน่อยคน
ห่างเลยได้บาคำไพ เห็ดดูเจ้าทีฮะให้เห็ดระเบิงดู
เอาเอาลองหลับเมืองปกติมึงดูค่ะอันที่
ดูดิ หากลาง
อากาศ
นั่นแหละเหตุมันใหญ่ อุ้มเอารถ
เอามาถามชุดนั่นมาสิลงสอบมันอยู่มันมันบ่
บ่อัน
อืม
ถามชุดนี้นะเหมือนลุยเลยมันนะ
เหยียบเลยบ่
อืม
มื้อนี้จะคือบ่เหยียบเลยใช่บ่นี่
มื้อนี้นะ
เห็ดระเบิงแบบ
ยังอันนั้นอยู่มันยังเศร้าครับมัน
ทีระเบิงดูหาสิยังห่าง
ยังทราบมันบด โอ้ บ่มีชุดลงตมยังเว้าอยู่อยากซอยอยู่ได้อ้ายก็อยากซอยอยู่
โอ้ยเศร้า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 นะ
หากบ่มีชุดลงตม
เศร้าเศร้าเศร้า
บ่เว้าอีดีได้เว้าอีดีได้นั่นน้องมกเอ้ย เว้า
ซอยให้กำลังใจก็พอแล้ว
บ่ทางซอยเป็นกำลังใจทาง
เออ
อยากซอย
อันนี้คือ
ดำนาน้ำใด
ฮะ
อืมพี่บ่นะฮะ
เลย
มีแต่
ก็เป็นกำลังใจกับพี่เฮงเนาะไอ้เนาะ
มีแต่ดำไว้ไว้เดี๋ยวให้ติ๊บน้องมวยได้น้องมวยไปดำนาแล้วบ่
เลย
อัน
โอ
เวลาเฮาอัน้นะบ่เว้ยเวลาเฮาดำหน้าสิอ่ะมีผู้ลบผู้ป่านั่นก็
ถ้าบ่มีผู้ว่าน้ำนี่ก็เมื่อยดำนานี่
บ่เมื่อยได้เนี่ย
เขายังเมื่อยมันเมื่อยปากแล้วหลายกว่า
อื
เมื่อห่างก็ตดอูดกัน
ม
แม่น
แล้วนะ
บ่ไหวแล้วตัวน่ะเนาะ
คือปกติของน้าสมข่อยเด้อนี่
เอ้าไอ้ดีนะบ่ปาก
อ
เด้อ
เนาะ
ืม
เอาสูตรนี้ไปใส่
มีคนปากคนเว้าน้ำนั่นเฮ็ดเรียกคือว่า
อืม
เมื่อยเนี่ยคือว่าใครไหนจักหน่อย
ใครใคร
นี่
เมนใครได้
ที่
พี่ว่าอ่ะ
เด้อ
มาแล้วน้องปลาเลยเสยเด้อ
อันนี้คือปกติของเพิ่นอันนี้คือพี่
น้องมินตาบ่ได้อยู่บ่ลูกป่าเราไปนาแล้วบ่
หากับเมื่อเช้านี้มานอนผีสองคืนแล้ว
โอ้
อ่านอนพี่เลย
เลย
อย่าบอกได้เมื่อมาเมื่อนั้นน่ะบ่ได้เมื่อเลย
บ่
อ่าส่งเสือเพิ่นใส่ให้จ้ะ
หาไปดูไอ้หมุกเลย
เขาซื้อเตี่ยนี่เด้
เพิ่นบ่ได้ไปการบ่มื้อนี้
โอ้ยเพิ่นหยุด มื้อนี้วัดหยังฉาเจ้า เจ้าว่า
ผิด
อืมแน่
อ๋อ
วันพัก
มันที่ข่อยการมาเพิ่นก็ตั้งร้านมาอยู่อะ
เพิ่นอันนั้นบ่ได้มีวันพักวันผ่อนดอกนั่นน่ะ
อืม
แล้วแต่อารมณ์เพิ่น
มามาสามารถก็เจอผมเป็นพี่น้องเลย อ้าใครแต่มีน้องซื้อครบ
อื
ครบ
ม
พอข่อยครับสามุกสามุก สามุกโอ้ยย่านสามุก ใคร
ย่าน
มีแต่มีมีหนังสือครบ
ย่านแน่ว่ามื้อนี้อ้ายน้องเตี้ยมาหาแต่เช้าเลยมื้อนี้
ย่านจนสั้นบ่ โอ้ เพิ่น
อ่ะ
กวดคุมเข้ม
อ่าได้หั่นแหละอยู่หนทางหั่นแหละ
เยี่ยม
เรื่องทะเบียนรถอยู่บ่หรือว่าจังไดน่ะบ่ทา
ฮะ
เพิ่นกวดคุมเข้มเรื่องทะเบียนรถอยู่บ่
ลองชื่อเนี้ยเนาะ
อืม คำเพิ่น
เตี้ย
ข้อข่อยบ่แฮงหนังสือรถบ่ได้เอามาซ้ำเนาะอยู่เฮือนพู้น
อือฮึ อันนี้เพิ่นบ่ฮอกติ
เพิ่นบ่ควักเพิ่น
ก็เกิดแต่เช้า
รู้จักกันกับข่อยอยู่
โอ
หั่น้นะ
เหตุตามหน้าที่ของเพิ่น
ขนาดข่อยสิได้มาพร้อมกับเจ้าก่อนซะ
แม่นมีมีพี่น้องรู้จักกันอยู่
ใครในแต่ว่าเฮา
อยู่ในด่านนะ
โอ้
เพราะว่าแถวนี้เป็นบ้านแม่เฒ่าเด้
อืม
แถวอาจจะพร
เยียบเยียบกันสิได้แล้ว
ขายแล้วน้องปลาขายแล้ว
บุกบึกจำบึกจำบึกเจอบึกสิเหยียบตีนกันเลยพี่น้อง
เพื่อนโหดแบบนี้
เอาดีๆได้ น้องเตี้ยเอ้ยอย่าให้มันกลนอย่าให้มันพูขึ้นมาอีกได้อัดหูน้ำได้อัด ดับนะ
มื้อนี้ก็มาเยี่ยมมาหา
ถ้าว่าสลาให้นี่แห้งหน่อยคนแน่เนาะ
น้อยคน
มันก็ซ้ำว่า
แล้วก็มันก็สิแล้วช้ากว่านี้หน่อยนึง
ไปบ้านนี้
แม่นมันก็ซ้ำ
ทำงานกัน
ลูกเคยไปผู้เฒ่าอยู่แล้วเนี่ยนะ
โอ้ก็แบบนั้นแล
ขับปลาเด้อทางน้อง้เตี้ยเด้อเอาบ่แม่นขับปลา
วมันก็บ่แบบนั้นแล้วเฮาก็จะเฮ็ดลูกเขยไปบ่เฒ่าอยู่แล้วเฮาก็อยู่ทางบ่เฒ่าลูกเขยแหล้ว
นั่นแหละจึงว่าคันมีชีวิตลงตมก็สิซอยทั้งน้องเตี้ยน้องติ๊กน้องลูกปลาเพิ่นอยู่
ยิ้ม
จักน้อย
เออน้อยนึงก็ยังดี
เออเจ้า
หนึ่งสองสาม
แบบเพิ่นว่าเนาะ อ่าคนละกกสองกกก็ยังดีได้แหละ
เพราะว่าอยู่ทางบ้านพุ่นฝนบ่ได้ตกอะนะ
ฝนไม่ตกเออ
บ่
แล้วแหละฝนมันจะฟ้าทิ้งช่วงได้ทางนั้นไหน
ตั้งแต่ มามื้อนั้นกลับเมื่อก็บ่ได้ตกเลยนะ
โอ้
ก็คิดว่าทางนี้อัน
เป็นแบบนั้นเนาะ
ฝนก็สิบ่ตกดอกว่าซั่น
โอ้
บ่ได้อั่น
ว่านี่ก็ตกกันทางนี้
เออ
เด้
ทางบ้านบ่มีทางบ้าน
นี่ก็บ่หง
อืม
คอมเมนต์อยู่
เรานั่นเรามามันนั่นเราไม่ได้ใส่ชุดลกตมมาเราลงดำ
บ่าวว่าบ่าวทานี่แหละ
เออชุดอันนี้แหละเราใส่ เราไม่ได้ใส่ชุดลงตมมาเราก็ลงดำเนาะแล้วให้หนึ่งแล้วแล้วกัน
น้องเข็มพรแล้วดำนาแล้วบ่ ยังอยู่ นาเรานี่
มันนี่แหละ
ไกลแม่นบ่
น้าคำใต้เห็นไหม
นาคำใต้ทางง่ายกายเมื่อพุ่นบ่ บ่
ขึ้นบ้านจะพอ
ขึ้นทางอาจสะพร ไปทางกันว่า ลงไวดินทางกัน บ้าน อีหยัง
น้ำจอน้ำจานเลย
แถวเนี้ยบ้าน ท่าขามตะกีบนี่บ่หรือว่าท่านฮอด
เป็นน้ำคิวน้ำเกลือแหละทางไปแหละ
แต่ว่ายังบ่ทันฮอดที่นากูจานนะ
ยัง แต่ว่าทางไปทางไหนสิ
ไปแว่บ้าน บ้านดงธดาบ่หรือว่า โอ้
ใต้นี่เด้บ่ฮอดดงนาคามซ้ำน้ำใต้
อืม
หลายบ้านมันก่อนไปนั่น
ฮอดนาคำใต้แล้วก็น้ำเลยมีทางเลยลงดอก
เออไกลเติบเนาะพอเว้านี่
เติมแล้ว
ก่อนมาที่นี่กินปลา
น้องหมวยใครอยู่เรา นาเราใกล้
นี่นี่
พิธีกรโอ้เสียหายตะกร้านี่ปลานี่บ่อนี่กิน กิน
สิเอาอีกจักให้มือนี่
โคบมันแตกเลย
แรงแล้ว
แล้วให้นี่แหละตอนแรงบัดนี่ อืมกาเบิด
ยังบ่ลาย ลกเติม
ดกเติมชัยให้มัน ลายดิ ดกง่ายพออีบ่
คอยหักแต่งาแล้ว
เพราะว่ามันขาดน้ำหญ้าโป่งลายเนาะ
ถ้าบ่ดำมาลกกายได้บ่คำไผ ก็สิจ้างเนาะ มัดละห้าร้อย
มัดบ่เป็น มัดบ่เป็นกล้าตำ หน้าข่อยมีแต่กล้าสูง
เดี๋ยวว่าขนม
ดำไปไว้ เดี๋ยวอ้ายมีติ๊บให้ แล้วนี่ น้องเตี้ยน้องลูกปลา แล้วก็น้องต้อม น้องติ๊ก มีกำลังใจให้ ให้ติ๊บเอา
น้ำไม่ให้รถน้องกอบมาอยู่เชฟ
บ่แล้ว ก็ให้เรามาเอาแล้วฉันว่าคันเราอยากได้ติ๊บ เอาจนว่า อิ่มเติบหมดแล้วติ๊บใหญ่เติบเนาะติ๊บไก่ติ๊บข้าว
บ่ได้อยู่แล้ว
เออเป็นน้ำอ้ายมายืน เว้า โฆษณาอยู่นี่บ่น้องลูกป่าคือดำชาแท้นี่ฮะ
โอ้ยบ่เป็นดอ่
บ
ก
แต่เก่าคือว่าไว้แท้ ซ้ำไก่ตอดเข้า
โอ้ยเราเว้ายังกระโดดเที่ยวคอยโอกาสดำหน้าอยู่ดี
เออ
ปากกามันดิ้นกระลุกกกัด
อืม
มันไม่ใช่ลงเลย
เอาชุดตัวมานี่ดำหน้าแข่งครับมัน ลูกปลาแล้วจากบาทนี่ จากเถื่อนี่
โอ้ยบ่ใส่สุดลงเติมกันลง
คอยนี่
ในเดินนี่บ่าวคำไผในเดินบ่ได้มีน้ำได้
คอยนี่รุ่นว่ามัก หอยไตผู้ใดน้ำจนใช้ผู้ใด หน้าคอยนี่ เพื่อฮอดคันนี่ มองลงทวีตจนใช้น้ำเลย เพื่อสิฮอดคัน อ่ามาปะนี่ อยู่ขี้ตมพี่น้องเอ้ย ดำให้ดำนา ที่ว่าดำข้างก่อนพุ่นได้โจมาหลายมือเติบ น้ำ
ฮอดมือ
บ่มี
เอ้ยเอ้ยเจียเฮา
ฝนบ่มาตอนน่ะ
อืม
ไปปะหาเห็ดปวกบ่
บ่ได้ไปหาเฮ็ดปวกปีนี้ บ่ได้ไปจักเทื่อ เห็นแต่เขาเจ้าเอามา เห็นแต่เขาเจ้าหาบมา
แม่ลายเขาน้องเตี้ยน้องปลาเด้แม่ลายเห็ดปวกบ่ว้าวบ่
บ่ฮู้ตัวนี้
บ่เฮ็ดมาใกล้เลย
เพราะว่าบ่ฮู้ แต่เมื่อก่อน แต่ปีที่ผ่านมานั่นไปหาก็ได้อยู่หัก ก็บ่ว่าซาหลายดอกได้อยู่เทื่อละเป่าเทื่อละใดนี่แหละ
ป้าโถเอามาให้กินนี่ถ้าได้เด้อ
ปีนี้บ่ได้ไปหา
บ้านใส่นี้เด้
คันไปหานั้นได้อยู่เฮ็ดปวก แต่ละปีนะ ปีนี้บ่ได้ไปหาจักเทื่อออกหลายเทื่ออยู่กับบ่ได้ไป อาสู้ๆยืนเป็นกำลังใจให้
โอ้ย
ลูกป่าน้องเตี้ยน้องต้อมน้องติ๊ก
ระวังนะอย่าได้มา ลงตีกาพยันเป็น
แล้วก็ ทางเงิน
เจอปฏิ
แม่ทางอันนั้นแน่ไปไว้ดำไปไว้น้องเตี้ย น้องป่ากายนะฮะ
เจิบเจิบเจิบ
<laughs>
ไปแรงเลย
ไปแล้ว ว่าว่าซาได้น้อยใจแล้วบัดนี้ไปแล้วน้องเตี้ย
น้อยใจดอก
อืม ก็สั้นนะ ทางอ้ายสิบ่รบกวนให้ทางน้องเตี้ยน้องลูกป่าเพิ่นดำหน้าก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นแฮงว่า ดำซ่าอยู่ เนาะอันนี้รถมีแต่ชวนเว้าได้เลยว่ะ ก็สิให้ทางอันน้องๆเพิ่น ดำหน้าให้มาแล้วก่อนเดี๋ยวคอยขึ้นไปโอ้ไปร่วมกันเนาะ ว่าสิให้ ทิปให้รางวัลน้องๆเพิ่นอยู่มื้อนี้ แต่ว่าบ่คอยอยู่ครบ แตกแยกกับกันไปคนละทิศคนละทาง มื้อนี้พี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังใดเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปอ่ะสบายดีเด้อน้องเตี้ยน้องลูกปลา
ไปดี
สบายดีทางน่ะ
ไป
โอ้ยสบายดีสุขุทุกคน